หันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาคาทายโยปนามาเส สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสาจิตตาปริโยทัปปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เอตังพุทธานาสาสนังธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปติติคา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นาหิปปะชิโตปรูปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสมโนโหติปลังวิเหนทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโทอนุปฆาโท การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมเคจะสังวโร การสำรวมในพระปาติโมกข์มตัญยุทาจะพาตัสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอาโยโค ความมันประกอบการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสนังธรรมเหล่านี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สาธุสาธุสาธุเก่งมากลูกเก่ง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  ให้เจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเกิดชาติหน้าภพภูมิใดก็ขอให้ ไปเกิดเป็นเทวดาหรือเกิดเป็นมนุษย์นะลูกนะสาธุสาธุสาธุ เก่งเก่งลูกเก่งลูกพ่อ ดูลมหายใจของเราเข้าออกลูกลมหายใจก็รู้ลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ พิจารณาลมของเรา ถ้าเราไม่มีลมเข้าลมออกเราก็ตาย ทำเรื่อยๆทำให้มีสติ ยืน ก็ดูลมหายใจ นั่งก็ดูลมหายใจ นอน กินดื่มทำพูดคิดการดูลมหายใจเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ นับประมาณไม่ถ้วน เราพิจารณาอานาปานสติก็คือการดูลมหายใจของเรา เราโชคดีกว่าสัตว์ เป็นล้านล้านตัว เราโชคดีกว่ามนุษย์เป็น ล้านล้านคนที่เขาไม่มีโอกาสได้ทำประพฤติวัตรปฏิบัติเหมือนเราลูก สาธุ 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 เราโชคดีแล้วลูกเด้อ สาธุ สาธุนะ